สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 684 นะคะของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะมีค่าปิดทองนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ พัสดุจะส่งให้ทุกวันนะคะ วันนี้วันสงกรานต์ก็จะส่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 15 รายการที่ 12 นะคะ หลวงพ่อกะเสมปี 17 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ 14 นะคะ หลวงพ่อโสธรปี 2538 นะคะ 80 ปีกรมตำรวจนะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 16 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ ด้านหลังเป็นผิวขรุขระนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีเนื้อผิวออกสีเขียวนะคะ มีคราบปิดทองนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเจริญพรร่างนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ต่อโค้ด9รอบปี 36 นะคะ ออกวัดแจงนอกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระพรหมนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตากงจักรนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ 2 หน้านะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรบนนะคะ 2517 นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี 2511 นะคะ ด้านหลังมีตายันอักขระนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญทรงพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ วัดรางหมัน ปราบไพรีนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีเนื้อกะไหล่ทองนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนวัดไร่แตงทองนะคะ รายการที่32นะคะเป็นพระกิ่งนะคะหลวงปู่ทิม จังหวัดระยองนะคะวัดระหารไร่นะคะ รายการที่23นะคะ เป็นเหรียญเสมาที่ระลึกฉลองกุฏินะคะหลวงปู่ศิลาราบผลภูลทวีนะคะ รายการที่33รายการที่34นะคะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นพระปิดตากะหนกข้างนะคะองค์นี้รายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะเป็นหลวงปู่ศิลานะคะกฐินรุ่นแรกปี2566นะคะเป็นเหรียญพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะเหรียญยืนองค์นี้รายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่37นะคะ ต่อไปรายการที่38นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะ รายการที่39นะคะเป็นเหมือนพระนางกวักนะคะ นี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นเหมือนนางกวักนะรายการที่39นะคะ รายการที่40นะคะเป็นพระ สมเด็จไกเซอร์นะคะด้านหลังจะมีเป็นตาสัญลักษณ์นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นแพ้แกะนะคะ แบบนี้เลย รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 46 นะคะ เหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ ยี่ก่อหงนะคะ ลงยาสีแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีนะคะ ปี 2519 วัดบ้านไร่นะคะ ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ รายการที่ 48 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ